สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ วี เจ Natty นะคะ ในรายการ Modess Update Trend ค่ะ วันนี้นะคะ Natty จะพาเพื่อนเนี่ยมา Mix and Match กับแฟชั่นสุด in trend ค่ะ แต่ว่าจะเป็นแนวไหนเนี่ยเราเข้าไปข้างในค่ะ กับ It's Happened to be a Closet ค่ะ บูติก lifestyle shop สุดเก๋ที่รวบรวมแฟชั่นหลากสไตล์ไว้มากมาย ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติที่แวะมาเยือน ต่างก็หลงใหลในความตั้งใจของดีไซเนอร์เจ้าของร้าน ซึ่งนอกเหนือจากเสื้อผ้าและเครื่องประดับแล้วเนี่ย ที่ร้านก็ยังมีมุมต่างๆไว้บริการ ไม่ว่าจะเป็นมุมซาลอน บริการตกแต่งเล็บให้สวยงาม มุมคาเฟ่เล็กๆในบรรยากาศสุดหรู โอ้โหพอเดินเข้ามาในร้านเนี่ย เหมือนเรากำลังเปิดตู้เสื้อผ้าขนาดมหึมาเลยค่ะ เยอะมากๆค่ะ แถมบรรยากาศเนี่ยยังหรูอีกด้วย เพื่อเป็นการรับประกันนะคะว่าแฟชั่นที่นี่เนี่ยเขาจีจริงๆค่ะ วันนี้นัตตี้ก็เลยจะลอง mix and match นะคะ เสื้อผ้าของที่นี่ เพื่อนๆก็มาดูกันนะคะว่าแฟชั่นและชุดแบบไหนที่จะเหมาะกับวัยอย่างเราค่ะ สำหรับชุดนี้นะคะ ก็เหมาะกับการไปเที่ยวมากๆค่ะ แต่งง่ายๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่เรียบจนเกินไป ยิ่งถ้าเรานะคะเพิ่มเลกกิ้งสร้อยแล้วก็หมวกเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม detail ให้กับชุดนี้ค่ะ และชุดนี้นะคะก็คือแสกแล้วก็กางเกง ใส่ได้สองแบบเลยค่ะ เพื่อนๆจะใส่เป็นแสกก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นกางเกงแล้วเอาเสื้อทับก็ได้นะคะ เราก็สามารถหา detail นะคะ มาเพิ่มเติมได้ค่ะ อย่างเช่นเอาเสื้อคลุมนะคะ แล้วก็เอากระเป๋ามาแบบนัตตี้ค่ะ และสำหรับชุดนี้นะคะ เพื่อนๆก็เหมาะที่จะใส่ไปเนื่องในโอกาสพิเศษค่ะ เพราะว่าชุดนี้นะคะทำจากผ้าไหมค่ะ ลายเนี่ยมีความละเอียดแล้วก็พิถีพิถันมากค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เทรนด์แฟชั่นที่นัตตี้นำมาบอก จัดมาแบบเต็มๆให้เพื่อนๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาเสื้อผ้าให้เข้ากับตัวเองนะคะ วันนี้นัตตี้มีทิปมาบอกค่ะ เกี่ยวกับวิธีนะคะ ที่เราจะเลือกเสื้อผ้าให้เข้ากับสีผิวของเราในช่วงนี้ค่ะ Teen Tip by Modess ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
เพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่มีผิวสีขาวอมชมพู ควรเลือกเสื้อผ้าที่เป็นสีโทนอ่อนสดใสค่ะ จะช่วยทำให้สีผิวเพื่อนๆเนี่ยดูเด่นกว่าใครเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆ ที่มีผิวขาวซีดนะคะ ควรเลือกสีเสื้อผ้านะคะ ที่ค่อนข้างเข้มเล็กน้อย เพื่อขับสีผิวให้ดูเข้มขึ้นค่ะ เช่นสีแดงเข้ม สีเหลืองอมน้ำตาล สีน้ำตาลไหม้เป็นต้นค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มีสีผิวสองสีนะคะ ควรเลือกเสื้อผ้าที่มีสีค่อนข้างอ่อนค่ะ สีเขียวอมฟ้า สีชมพูอมส้ม ส่วนเพื่อนๆที่มีผิวสีคล้ำ ดำหรือว่าแทนนะคะ ควรเลือกใส่เสื้อผ้าสีโทนกลางๆ หรือเฉดสีที่ค่อนข้างเข้มก็ดีค่ะ เช่นสีกรมท่า สีน้ำตาลเข้ม เพราะสีเสื้อโทนนี้นะคะ สามารถทำให้ผิวของเพื่อนๆเนี่ยดูกลมกลืนกับเสื้อผ้า และยังทำให้ดูขาวขึ้น หมดเวลาของรายการ Modess Update Trend แล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ กับกิจกรรม Modess K-pop to you ค่ะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้ และส่งมาตามตู้บอนอที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ลุ้นนะคะที่จะได้เข้าไปสัมผัสกับคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่อลังการในปีนี้จากศิลปินเกาหลีสุด love เตรียมตัวกรี๊ดกันให้ดีค่ะ ส่งมากมีสิทธิ์มากนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนซี้สุดสนิทของนัตตี้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณผ้าอนามัย Modess การปกป้องที่สบายกว่าค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Trend หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย